สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้ม ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทันข่าว สิบนาฬิกากันสักครู่ ช่วงนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน พรสิริกุลพัวทา ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะคะสำหรับสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยล่าสุดพบเมาแล้วขับทะลุ สามพัน คดี โดยกรมคุมประพฤติได้ดึงผู้กระทำผิดรวมสังเกตพฤติกรรมการขับขี่ผ่าน ซี ซี ที วี ลดอุบัติเหตุ พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมล อธิบดีกรมคุมประพฤติ เปิดเผยถึงมาตรการคุมเข้มช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกรมคุมประพฤติได้ร่วมมือกับสถานีตำรวจภูธรทั่วประเทศ นำผู้ถูกคุมความประพฤติในคดีพรบจราจรทางบก มาสนับสนุนภารกิจตำรวจและร่วมสังเกต พฤติกรรมการขับขี่ผ่านกล้องวงจรปิด ที ซี ซี ที วี แบบเรียลไทม์ พร้อมอาสาสมัครคุมประพฤติเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ขับขี่และลดอุบัติเหตุทางถนน โดยสถิติคดีในช่วงสงกรานต์วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่า ได้มีคำสั่งคุมความประพฤติ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด คดี แบ่งเป็นเมาแล้วขับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ คดี ติด อี เอ็ม สิบห้า ราย ขับซิ่ง หนึ่ง คดี ขับเสพ สี่สิบสาม คดี ติด อี เอ็ม หนึ่ง ราย ส่วนยอดคดีสะสมวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดมี สามพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด คดี ติด อี เอ็ม ยี่สิบห้า ราย จังหวัดที่มีคดีเมาแล้วขับสูงสุด ได้แก่กรุงเทพมหานคร สองร้อยเก้าสิบห้า คดี นนทบุรี สองร้อยสี่สิบสอง คดี สมุทรปราการ สองร้อยยี่สิบหก คดี เมื่อเปรียบเทียบสถิติวันที่ สี่ ของสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมาแล้วขับ สองพันหนึ่งร้อยหก คดี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมาแล้วขับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ คดี ลดลง สี่ร้อยสามสิบสอง คดี กองทัพบกสรุปยอดจุดใช้บริการประชาชนของกองทัพบกในวันที่ สิบสี่ เมษายน มีประชาชนเข้าใช้บริการรวมทั้งสิ้น หกร้อยยี่สิบห้า คน แบ่งเป็นสอบถามข้อมูล หกสิบห้า คน พักดื่มเครื่องดื่ม สองร้อยสอง คน ซ่อมรถ แปดสิบเอ็ด คน ใช้บริการทางการแพทย์ ยี่สิบสาม คน สุขา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด คน ร้องทุกข์แจ้งเหตุ สี่ คน ชาร์จโทรศัพท์ ยี่สิบสาม คน ใช้บริการอื่นๆ ยี่สิบสี่ คนส่วนยอดสะสมตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่ามีผู้เข้าใช้บริการจุดบริการประชาชนของกองทัพบก รวมแล้ว แปดพันแปดร้อยเจ็ด คน ทั้งนี้กองทัพบกได้จัดตั้งจุดบริการประชาชน บนถนนสายหลักและสายรองทั่วประเทศ เพื่ออำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยพร้อมให้บริการประชาชนด้วยความเต็มใจ และพร้อมให้ความช่วยเหลือในทุกสถานการณ์ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานเหตุแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดสอง ในพื้นที่ทางตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐ โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ซานดิเอโกเคาน์ตี้ ลึกใต้พื้นดินราว สิบสาม กิโลเมตร เบื้องต้นไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือความเสียหายที่รุนแรง แต่เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนทางหลวง ได้รับรายงานเหตุหินสไลด์ปิดกั้นถนนหลายจุด ด้านนายเกลวินนิวซัม ผู้ว่าผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนีย เผยว่ากำลังประสานงานร่วมกับทางการท้องถิ่น เพื่อประเมินความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้ โดยแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวรับรู้ได้ในหลายพื้นที่ทั่วรัฐดังกล่าว ตั้งแต่ซานดิเอโกไปจนถึงนครลอสแองเจลิส และยังเกิด after shock ตามมาอีกหลายระลอก
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
อื้อหือ ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่ม อร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจโอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการเที่ยงวันทันข่าวเวลา สิบสองนาฬิกา แล้วกลับมาพบกับอีกอีกครั้งใน สิบสี่นาฬิกาสำหรับช่วงนี้ สวัสดีค่ะ
เริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญ